นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนวันนี้ ก็ทางโรงเรียนเราจะพาไปพิพิธภัณฑ์นะจ๊ะ
ไปแค่ม.ปลายเหรอครับครู
อะไรนะ
ไปแค่ม.ปลายเหรอครับ
ไปทั้งม.ต้นและม.ปลายเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ครูบอกไปพิพิธภัณฑ์เหรอพิพิธภัณฑ์อะไรอ่ะ
พิพิธภัณฑ์กาลิเลโอนะจ๊ะ
อ๋อ
ก็นะเดี๋ยวครูจะพานักเรียนทุกคนไปพิพิธภัณฑ์กาลิเลโอนะจ๊ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ก็นักเรียนทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราอยู่พิพิธภัณฑ์ กาลิเลโอนะนักเรียนก็ ข้างหลังของคุณครูนี่คือประตูเนเธอร์นะมันเป็นวิญญาณหลายหลายอย่างเลยก็อย่าเข้าไปใกล้นะมันอันตรายมากเลย ก็เดี๋ยวสักพักครูให้เดินเล่นประมาณ10 นาทีเดี๋ยวครูเรียกรวมตัวโอเคไหม
ครับคุณครู
ครับผม
เฮ้ย พ่อไม่น่าจากผมไปเร็วเลย อยู่กับผมได้แค่ไม่กี่ปีเองพ่อก็ต้องตาย แม่ก็ไม่อยู่แล้ว เศร้า
เฮ้ยเดนี่พ่อนายนี่
ใช่พ่อเราเอง
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่นะเด เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับไปถ้าจบสงครามนี้
โหพ่อนายเก่งจังเลยอ่ะช่วยเมืองนี้ได้ด้วย
เก่งไม่เก่งมันไม่สำคัญหรอกแต่พ่อเราตายไปแล้วไงไอ้พวกนายไม่เข้าใจหรอก ไปดีกว่า
เอาละนักเรียนเดี๋ยวเราจะกลับโรงเรียนนะก็เดี๋ยวครูให้เวลาเข้าห้องน้ำ10 นาทีแล้วมารวมตัวกันตรงนี้นะ
ครับ
ครับ
ครับผม เฮ้ยไอ้เปียกเขารู้สึกหมั่นไส้ลูกเศรษฐีว่ะ
เอ็งก็ใจเย็นดิวะนี่เรามาทัศนศึกษานะเว้ย
แล้วไงวะเข้าไปหาเรื่องแม่งดีกว่า
มาเลย
อย่ามาขวางข้าเฮ้ยไอ้ลูกเศรษฐีขอตังค์ดิวะ
อะไรมาขอตังค์ทำไมเนี่ย
เฮ้ยจะให้ดีหรือให้น้ำตา
บอกไม่ให้ก็ไม่ให้ไง
ได้งั้นเอาหมัดไปกิน
เออเออเออ
อย่าต่อยกันดิ
อ้าวเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เออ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  ไอ้นี่มันขโมยมันจะขอตังค์ผมแต่ผมไม่ให้ครับ
ไปเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องปกครองนักเรียน
ครับผม
พอครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะครับ เชิญเข้าเลยครับ แป๊บนึงผมเข้าไม่ได้ติดประตูอ่ะ แล้วพวกสมุดอันนี้เพิ่นปกดำมาเอาไว้จดทะเบียนในร้านของนักเรียนอะเอาไว้ไหนครับ
วางไว้บนโต๊ะเลย ผอ.จัดการเอง
โอเคครับงั้นผมไปก่อนนะ
ออกไปได้
ไล่เรายังกลับมาเลยเว้ย
เอาไปทำไงถึงให้มีเรื่องชกต่อยกันแบบนี้ล่ะเพิ่งเปิดเทอมเองนะ
มันต่อยผมก่อน
ไอ้เรื่องโกหกได้เปล่าลูกผู้ชายปะเราอะ
แล้วจะทำไมเอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เอาพอพอพอเดี๋ยวฉันจะให้พวกแกไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการทำความสะอาด โรงอาหารทั้งเดือน แล้วมาเช็คชื่อกับครูบาสใครหนีจะเชิญผู้ปกครองมาพบ
ครับครู
ครับครู
จะกลับบ้านกันได้แล้วอย่ามีเรื่องอีกแล้วกันล่ะ
ครับครู
ครับครู
เฮ้ยหลุย
อ่ะ
ข้าขอโทษนะเว้ย
อืมอืม
งั้นข้าจะพาไปเลี้ยงข้าวเป็นการไถ่โทษถึงเจ้าจะรวยก็เถอะ
เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นไปกินข้าวกัน
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปทำงานกับพ่อต่อล่ะ
อ้อเคเคเคงั้นเจอกันเพื่อน
โอเคโอเคเลยไป
เฮ้ยวันนี้กลับบ้านกันกี่โมงดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นายอะเด
เราก็มารู้เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยกินเหล้าบ้านเราเปล่าบอลลิเวอร์พูลกับสเปอร์ชิงแชมป์นะเว้ย
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
เอาดิ
มันจะดีเหรอทุกคน เราเห็นแต่เรามีผู้หญิงอยู่นั่นนะเว้ยแถมมีคนเดียวด้วยคนอื่นก็ไม่มา
ก็เพื่อนกันนี่นะ
เฮ้ยบอมนำทางเลยเพื่อน
ได้เลยเพื่อนกลับบ้าน เออเด
เฮ้ยหมิว ฮะอะไรเพื่อน
หืมว่าไง
คนวันนี้กินเหล้าอะไรกันดีอ่ะ
อยากกินวิสกี้อ่ะมีปะ
วิสกี้เหรอแพงไว้เปล่าหมิวหมิวหมิว
ช่วงนี้บ้านเราไม่ค่อยมีตังค์อ่ะอยากกินวิสกี้อ่ะมีป่ะ
ไม่มีอ่ะหมิวหมิวหมิว
ไม่มี ว่าไงหรอ
น้องสาวอ่ะมีอะไรให้คำปรึกษาเขาหน่อยนะ
ได้ได้ว่าแต่น้องนายชื่ออะไรอ่ะ
น้องเราชื่ออายอ่ะ
อ๋อได้เลยได้เลย
โอ้ยรำคาญโว้ยเหกดังอะไรเนี่ยฮะ
เออ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
เออสวัสดีครับ
จะหลับจะนอนไม่รู้เรื่องเลย
ครับผมขอโทษครับ
ค่ะขอโทษนะคะ
แก่นั่นใครวะขี้บ่นจังเลยวะ
เออนั่นสิเนาะ
เออเนาะ
เฮ้ยไอ้บอมทำไมไม่ซื้อเหล้ามาวะ
โอ้ยดีลืมซื้อมาเลย
เฮ้ยบอลมันจะมานะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากับบอมไปซื้อให้เองเป็นผู้หญิงคนเดียวเดินทางคนเดียวมันเปลี่ยวอันตราย
อ่ะก็ได้ก็ได้
ไปบอมไปเลยลุกเลยมึงยอมซื้อมา ไปลุก
โอเค
พี่บอม
ดิ เออเออเจอ
ไอเด
ฮะเอออะไรอะไรฮะ
พี่เดย์สวัสดีค่ะ
เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงเขินอะไรวะเด นี่น้องสาวกูนะเว้ย
เขิน เขินอะไรไม่ได้เขินไม่รู้สึกอะไรเลย
พี่บอมจะไปซื้อเหล้าเหรอ
เออน่า
ไปดีกว่า
ไม่กะจะบอกว่าแม่บอกว่าแม่ไม่อยู่ให้ดูน้องด้วย
โถโถโถตกใจหมดเลยมากินไหมอ่ะ
ไม่หนูยังเด็กอยู่
แน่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 
โอโอจิบจิบก็ได้
อ่าอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับก่อนนะเว้ยง่วง
เออเหมือนกันว่าเหมียวเหมียวทำไมมึงหัวสีส้มอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆสภาพนี้ก็ไหวเหรอเพื่อนจริงดิ
นะ
เออ
เดี๋ยวหนูขับมอไซค์ไปส่งค่ะพี่หมิวพี่เดย์
เอออายนะฝากเพื่อนพี่ด้วยกันขับดีๆนะ
เออ
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปส่งพี่เดย์ก่อนนะ
เออ
ได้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 
เออ
อืมโอ้
บายค่ะ
แใจเย็นเพื่อน
อ่ะ
โอ้ย
เอาเพื่อนประตูอยู่นี่เพื่อน
โอ้เออ
ไป
มอไซค์อยู่ไหนวะ
เอออยู่ทางนี้พี่
มอไซค์ อ๋อ
อืมมอไซค์
เฮ้ยเพื่อนดีหมิวอย่าลืมทำการบ้านนะพรุ่งนี้อะ
เออ
โอเค
โอเคพรุ่งนี้อ่ะอย่าไปบอกใครว่าเรากินไอ้นี่กันอ่ะเหล้าอ่ะ
โอเคโอเค
นั้นเจอกันนะเพื่อนบ๊ายบาย
โอเคบายบาย
ไม่บายเต้นโชว์
บายบา
บาย
เรา
ย
เจอกัน
บาย
ไปได้แล้วไป
เออเออเออไปไปไป
<laughs>
เออเจอกัน
ยังเมาค้างอยู่เลยอ่ะอืม
อืม อืม
พี่เดย์หนูคิดว่าพี่เป็นคนโหดมากเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หน้าพี่อะโหดมากเลย
สงสัยได้พ่อมาเยอะ
อ๋อค่ะ นี่ถึงบ้านพี่แล้วใช่ไหม
ใช่เองรู้ได้ยังไงเนี่ย เอ้ยฮะ
ก็ หนู ไม่หนูไปแล้ว
อ้าวสรุปเองรู้ได้ยังไงเนี่ย
หนูไปแล้ว
อะไรของมันวะ เอ้ย ไอ้แสบนี่มันร้ายจริงๆเลยอืม